สวัสดีครับจากบริษัทดงเครื่องหนังขุนเดชนะครับสำหรับบริษัทของเราเป็นโรงงานผู้ผลิตกระเป๋าหนังจระเข้นะครับเพื่อการส่งออกนะครับโรงงานเราก็จะผลิตเกี่ยวกับแบรนด์แฟชั่นนะครับตาม pre-order ของลูกค้าทั่วโลกเลยนะครับซึ่งงานของเราเนี่ยจะมีหลากหลายดีไซน์มากๆนะครับแล้วก็มีทั้งกระเป๋านะครับแล้วก็เข็มขัดแล้วก็หมวกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับดังนั้นท่านไหนที่สนใจนะครับอยากที่จะ pre-order งานก็สามารถติดต่อบริษัทเราได้นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกร็ดความรู้นะครับสำหรับวิธีการดูคุณลักษณะของหนังจระเข้ของโรงงานเรานะครับว่าโรงงานของเรามีคุณลักษณะของหนังจระเข้กี่ประเภทนะครับเราจะแยกจำแนกง่ายๆเลย2ประเภทนะครับหลักๆประเภทแรกคือหนังซาฟารีและแบบที่2คือหนังนูบักนะครับสำหรับวันนี้เราจะเริ่มต้นจากรายการแรกคือหนังซาฟารีนะครับก็จะเป็นหนังพื้นฐานที่ในต่างประเทศนะครับนิยมมาอย่างดั้งเดิมยาวนานนะครับรวมถึงในประเทศไทยด้วยซึ่งลักษณะของหนังซาฟารีเนี่ยจะเป็นหนังกึ่งเงานะครับต้องบอกก่อนเลยว่าลักษณะการฟอกเนี่ยของโรงงานเราหนังซาฟารีเนี่ยเราจะฟอกแบบย้อมทะลุนะครับคือจะทะลุถึงผิวใต้ชั้นในของหนังจระเข้นะครับดังนั้นหนังซาฟารีเนี่ยของทางโรงงานเราเนี่ยจะมีความคงทนนะครับแล้วอายุการใช้งานเนี่ยนะครับจะใช้กันอย่างยาวนานเลยและยิ่งใช้ไปนานเท่าไหร่นะครับเหงื่อไขมันนะครับของตัวผิวที่อยู่ในหนังจระเข้เขาเนี่ยเขาก็จะขับออกมาเรื่อยๆบวกกับสภาวะอากาศแล้วก็เหงื่อผิวหนังของคนเราด้วยในการที่ทำให้ไปเกิดความมันของหนังจระเข้นะครับดังนั้นข้อดีของหนังซาฟารีเนี่ยเหมาะกับทุกภูมิอากาศไม่ว่าอากาศเย็นอากาศร้อนนะครับอากาศชื้นก็จะมีการคงทนกับสภาวะเหล่านี้นะครับและในส่วนของหนังซาฟารีเนี่ยความดีความประโยชน์ของเขาเลยคืออย่างหนึ่งคือมีความนุ่มมีสัมผัส texture ที่ใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติของผิวหนังมากที่สุดและได้เห็นร่อง texture ของรายละเอียด detail หนังนะครับแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูสำหรับหนังนูบักต่อไปนะครับ สำหรับประโยชน์ของนูบักเนี่ยก็จะมีความเป็นฟูมีเอกลักษณ์สำหรับแนว texture สำหรับคนที่ชอบแนวงานศิลปะนะครับแต่นูบักเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นนะครับ มากกว่าซาฟารีนะครับเนื่องจากเขาผ่านการตีนูบักแล้วนะครับดังนั้นข้อดีผมจะมาพูดถึงข้อดีของซาฟารีนะครับสำหรับข้อดีของซาฟารีที่ได้เกิดให้ดูตั้งแต่แรกนะครับสำหรับเมื่อกี้นี้นะครับข้อดีของซาฟารีคือ1นะครับหนังมีไขมันธรรมชาติที่เก็บสะสมอยู่ในตัวเขานะครับแล้วเวลาการใช้ของเราเนี่ยยิ่งใช้นานความเงาความมันจากไขมันและจากสภาวะอากาศทำให้ตัวหนังเขาจะมีความเด่นชัดขึ้นมา เรื่อยๆตามระยะเวลายิ่งนานยิ่งเงายิ่งสวยนะครับแต่ในส่วนของนูบักนะครับก็จะเป็นเทคนิคพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งขัดผิวออกแล้วดังนั้นผิวที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมันก็จะบ่งบอกถึงความสวยแต่การขัดผิวออกมันก็จะโชว์ texture ของภายในผิวเขาและยิ่งการเล่นดีไซน์หนังของโรงงานเรานะครับก็จะมี two-tone มีสลับสีหลากรูปแบบแบบที่เห็นนะครับมันก็จะเพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็ เป็นแฟชั่นเป็นงานกระเป๋าที่สามารถตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าต่างชาติได้มากนะครับสำหรับนูบักของผมเนี่ยของผมนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าประโยชน์ของเขาที่เหนือกว่าของซาฟารีขึ้นมาในระดับหนึ่งก็คืออะไรเขาจะมีความคงทนต่อแรงกระแทกนะครับต่อรอยขีดขูดต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกสภาวะอากาศเนื่องจากหนังเขาผ่านการตีผิวออกนะครับดังนั้นเวลาที่เราใช้งานสำหรับคนที่ ต้องการการลุยการที่ไม่รักษากระเป๋าดังนั้นกระเป๋าหนังนูบักนี่ตอบโจทย์เลยนะครับและเปรียบเทียบทั้งซาฟารีและนูบักนะครับอายุการใช้งานเท่ากันเลยนะครับคุณสามารถใช้ถ้าใช้หนังได้ถูกวิธีการนะครับแล้วก็รักษาอย่างถูกวิธีการสามารถใช้หนังได้ตลอดชั่วอายุคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น100 ปี 200 ปีนะครับก็ยังสามารถใช้ในผลิตภัณฑ์ของหนังแท้ได้นะครับดังนั้นทั้งนูบักและซาฟารีของเรานะครับโรงงานของเราก็จะมีการฟอกที่นานขึ้นนะครับแล้วก็ตีหนังให้นุ่มนะครับดังนั้นทั้งซาฟารีและนูบักนะครับก็จะมีความคงทนและสวยงามตามที่บอกไปทั้ง2อย่างนะครับขอบคุณครับ